إن شاء الله ما جاش، ما دام بين القاعش.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับ สถานการณ์ความปั่นป่วนบนโลก ตั้งแต่สถานการณ์เกิดสึนามิเกิดแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น แล้วเรื่อยมากระทั่งถึงการเกิดแผ่นดินไหวในพม่า ที่ต่อเนื่องจากญี่ปุ่น จนกระทั่งเกิดภาวะอุทกภัยขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อย่างรุนแรงที่สุด ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งชาติไทยนั้น ทำให้ พี่น้องประชาชน เป็นจำนวนมากที่เกิดความหวาดวิตกกังวล แล้วก็มองว่า ปรากฏการณ์เหล่านี้ในหลักคำสอนของอิสลามนั้น มองว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลกหรืออย่างไรบางคนวิตกมากเสียจนเกินกว่าที่ควรจะเป็น ก็อยากจะเรียนว่าปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ ถ้าจะมองว่าเป็นสัญญาณมันก็มีสัญญาณมามากมายแล้วที่จะบ่งบอกถึงวาระ บั้นปลายของโลกและจักรวาล ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าความปั่นป่วนทางสังคม พฤติกรรมของคนที่เบี่ยงเบนออกไปจาก กรอบแห่งความดีงามทั้งหลาย ตลอดจนปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แสดงออกมานั้น ก็เป็นการบ่งบอกว่านั่นเป็นคำเตือนที่จะได้ทำให้มนุษย์ได้ตระหนักถึงว่าทุกอย่างนั้นมีวาระสุดท้ายของมัน ทุกอย่างต้องมีจุดจบ ไม่มีอะไรที่เริ่มต้นแล้วไม่มีวันจบทุกอย่างเมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบ นี่เป็นหลักคำสอนเป็นหลักคิดในศาสนาอิสลาม แต่จะบอกว่าเป็นวาระที่กิยามะฮ์กำลังจะมาถึงหรือไม่นั้น สำหรับเรื่องของวันกิยามะฮ์ วันสิ้นโลกนั้น เป็นวาระที่ไม่มีใครบอกได้ แม้กระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็ไม่ได้บอก อัลกุรอานก็ได้กล่าวถึง สถานการณ์คำถามเหล่านี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตสมัยที่ท่านศาสดายังมีชีวิต ยัสอะลูนะกะอานิสซาอะฮ์ ยัสอะลูนะกะอานิสซาอะฮ์อัยยานะมุรซาฮ์ อัยยานะมุรซาฮ์ มุฮัมมัดเอ๋ย คนเหล่านั้นจะสอบถามเจ้าถึงเรื่องของวันสุดท้าย วันโลกาวิบัติโลกาวินาศหรือแล้วแต่จะเรียก กุลอินนะมัลอิลมุอินดัลลอฮ์ เจ้าจงบอกเขาไปเถอะว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องวาระสุดท้ายของโลกนั้น เป็นความรู้เฉพาะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ลายุญัลลีลิวักติฮะลิอะฮัดิน พระองค์ไม่เปิดเผยเวลาที่แน่นอนให้กับใครแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ เป็นการส่งสัญญาณให้มนุษย์เราได้ตระหนัก อย่าให้ดำรงอยู่ด้วยความประมาท อย่าได้ดำรงอยู่ด้วยความทะนง อันเนื่องมาจากการค้นคว้าหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ และก็คิดว่ามนุษย์นั้นสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ มนุษย์พึ่งตัวเอง พึ่งเทคโนโลยีที่สามารถสร้างขึ้นด้วยตนเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าอีกแล้ว การค้นพบในทางเทคนิคเทคโนโลยี หลังศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมานั้น มนุษย์เริ่มศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วก็เข้าใจระบบ ความจริงในธรรมชาติใบนี้มากขึ้น แล้วก็ได้ผลิตเทคโนโลยีออกมาเพื่อต้องการที่จะ เอาชนะเพื่อต้องการที่จะ ให้ตนเองนั้นดำรงอยู่ได้กับธรรมชาติ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้มนุษย์หลงลืมว่า ตนเองนั้น มีความพอตัว ไม่มีความจำเป็นจะต้องพึ่งพระเจ้า ไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดถึงพระเจ้า ไม่มีความจำเป็นจะต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์กติกาศาสนาอีกต่อไป และในที่สุด ภาวะความเป็นไปของมนุษย์ ก็หันไปสู่ความตกต่ำมากยิ่งขึ้น การดำเนินชีวิตอย่างละเมิด การดำเนินชีวิตอย่างไร้ขอบเขตแห่งคุณธรรม ก็บ่าล้นอยู่บนโลกใบนี้วันนี้ จนมีสัญญาณเตือนว่า ในที่สุดแล้ว มนุษย์ก็จะตระหนักว่าไม่สามารถที่จะหนีจากอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าได้ ไม่สามารถที่จะป้องกันอำนาจแห่งพระผู้เป็นเจ้าได้ มนุษย์มีความจำเป็นจะต้องหันมาเลื่อมใสศรัทธาและจงรักภักดีในพระองค์ตลอดไป ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يهمك ايه تفضل موحوس، ما تحط راسك بين الروس، لا تقول لي لا خيار.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็คงจะได้มาพูดต่อกันถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเราได้พูดกันถึงเรื่องของภาวะ ความ ปั่นป่วนของโลก อันเนื่องมาจากเกิดภัยธรรมชาติต่างๆติดต่อกันเป็นระลอกตั้งแต่ต้นปีเรื่อยมาจนกระทั่งถึง อุทกภัยครั้งใหญ่ในภาคใต้ แล้วก็เกิดความกังวลกันว่า นี่กำลังจะเกิดวันกิยามะห์ หรือวาระสุดท้ายของโลกกำลังจะมาถึงหรืออย่างไร และก็เมื่อตอนที่แล้วก็ได้พูดกันแล้วว่า เรื่องของวันสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องเกินวิสัยที่จะ มนุษย์เราจะศึกษาเรียนรู้ได้ วันนี้ก็คงจะ มีคำถามต่อไปว่า และถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นสัญญาณวันกิยามะห์ หรือวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงจริงๆเราควรจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่น่าจะเป็นคำถามมากที่สุด เพราะว่าในฐานะของความเป็นมนุษย์ เราไม่อาจที่จะเลือก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลือกทางเดินเฉพาะที่จะทำให้ ประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขโดยตลอดได้ ชีวิตของมนุษย์เรานั้น มันก็มีคละเคล้ากันไปทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่ว่าโดยปกติแล้วคนเราจะอยู่กับความสุขความสบายมากกว่า เมื่อเหตุ เกิดความรุนแรงขึ้น อันเนื่องมาจากเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ดี ก็ไม่ควรที่จะต้องไป กังวลทุกข์ร้อน จนไม่เป็นอันทำมาหากิน เป็นอันทำ วางตัวไม่ถูก ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น คำถามที่น่าจะถามก็คือว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้น ในภาวะที่โลกกำลังปั่นป่วนอย่างนี้เราควรจะทำตัวอย่างไร ในฐานะความเป็นมุมินนั้นเรามีหลักความเชื่อเรามีหลักอะกีดะห์ของเราว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นกอฎอ เป็นข้อกำหนดจากพระผู้เป็นเจ้าโดยแท้ เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกำหนดของพระองค์ในฐานะความเป็นบ่าว ก็ต้องยอมรับสภาวะอันนั้นที่เกิดขึ้นโดยไม่กลัดกลุ้มเศร้าโศก วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูอย่าท้อแท้ สู่เจ้าทั้งหลายอย่าท้อแท้วะลาตะฮซะนูอย่ากลัดกลุ้มเศร้าโศกอันตุมุนอาเลานาอิงกุนตุมมุมินีน พวกเจ้ายังดำรงความเหนือกว่าอยู่ หากพวกเจ้าทำรงไว้ซึ่งความเป็น ผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยู่ในสถานะความเป็นมุมินผู้ศรัทธา ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์แล้วนะ จะเกิดสภาวะการอย่างไรเกิดขึ้นก็ไม่น่าที่จะเป็นเรื่องที่ต้องวิตกกังวล ขอแต่ให้คนเราดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งความดีงาม ไม่ละเมิด ไม่ประพฤติในสิ่งที่จะทำให้เกิดความชั่วร้ายขึ้น ก็ไม่ต้องกังวลว่า อะไรจะเกิดขึ้น มันก็เป็นปรากฏการณ์ ที่จะทำให้เขานั้น อยู่ได้โดยไม่ท้อถอย อยู่ได้โดยไม่เศร้าโศกไม่กัดกลุ่ม เขายอม ตนต่อพระเจ้าและพร้อมที่จะรับสภาวะตามที่พระองค์ทรงกำหนด เพราะฉะนั้น จึงอยากจะเรียนว่าสิ่งที่ควรจะเตรียม ให้มากที่สุดสำหรับปรากฏการณ์ของโลกวันนี้ก็คือ การเตรียมต่อการที่จะ ตั้งหน้าตั้งตาทำความดี เป็นต้นว่า เข้ามัสยิดให้มากขึ้น นั่งในมัสยิดให้นานขึ้น กล่าวซิกรุลลอฮ์และอ่านอัลกุรอานให้มากขึ้น และก็หันมาดูแลครอบครัวว่า คนในครอบครัวของเรานั้น ดำรงตนอย่างไร มีปฏิสัมพันธ์ กับพระผู้เป็นเจ้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหน วันหนึ่งหนึ่งได้ทำอะไรมั่ง ได้ขอดุอาขอพรจากพระองค์มั่งหรือไม่อย่างไร ได้กล่าวรำลึกถึงพระองค์ซิกเกต และอ่านกุรอานเพื่อต้องการที่จะทำใจให้เข้าใกล้ชิดพระองค์มากน้อยแค่ไหนนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดในการที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์ในโลกยุคบั้นปลายอย่างวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟัง ที่เคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وهو اللي في الاسمان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ขอความ สันติสุข ความเมตตาและความเป็นมงคลจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็คงจะมาพูดกันต่ออีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนโลกอันเนื่องมาจากสภาวะของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวภัยสึนามิ ตลอดจนภาวะน้ำท่วมภาวะอุทกภัยอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคใต้บ้านเราวันนี้ แล้วก็เกิดคำถามต่างๆมากมายในสังคม นะครับ และมีลักษณะคำถามที่คล้ายคลึงกัน วันนี้ถ้าจะถามว่า ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ ญี่ปุ่นหรือก่อนหน้านั้น นะครับที่จีน ที่ไครสต์เชิร์ชที่ นิวซีแลนด์ แล้วเรื่อยมาจนกระทั่งถึงญี่ปุ่นมาถึงเมืองไทย มาถึงพม่ามาถึงเมืองไทยนั้น ได้ให้บทเรียนอะไรแก่มนุษย์บ้าง เพราะว่าเป็นคำถาม ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ซึ่งคำตอบบางส่วนก็ได้มีการพูดถึงไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้มนุษย์ได้ตระหนักว่าทุกอย่างที่มีจุดเริ่มต้นนั้น ก็ต้องมีจุดจบ และชีวิตทุกชีวิตก็เดินไปสู่ตรงนั้นด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการดำรงอยู่บนโลกวันนี้ เราก็เพื่อที่จะเดินไปสู่จุดหมายเดียวกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าในหลักอุดมคติของเรา ของศาสนาทุกศาสนานั้น ไม่ได้สอนมนุษย์ว่าเมื่อจบชีวิตแล้วทุกอย่างก็จบลง เมื่อจบชีวิตก็สิ้นสุดกัน จะไม่มีอะไรต่อไปอีกแล้วหลังจากนั้น นั่นเป็นความคิดความเชื่อ ของคนนอกศาสนา ความคิดเหล่านี้เองนะครับที่จะทำให้คนเรานั้น มองโลกในมิติเดียวมองชีวิตในมิติเดียว และก็คิดแต่จะขวนขวายหาความสุขความสนุกเพลิดเพลินบนโลกไปเป็นวันๆเท่านั้น ชีวิตจึงไร้แก่นสาร ชีวิตจึงไร้สาระ แต่ชีวิตที่มีความเชื่อมองความศรัทธาตามที่ปลูกฝังกันไว้ว่า หลังมิติของวันโลกนี้ ความเป็นมนุษย์ของเราก็ไม่ได้จบสิ้นแค่นั้น จะต้องมีมิติของวันโลกหน้าต่อไปอีกยาวนาน เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้เตือนให้ได้ตระหนักถึงอุดมคติที่ได้พร่ำสอนกันไว้ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย วันหนึ่งเราไปตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรกับเราเตือนให้เราเตรียม และก็เตือนให้คนที่อยู่ในความคิดแบบวัตถุนิยมทั้งหลาย ที่หลงยึดเอาความทันสมัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นหลัก แล้วก็เชื่อว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่นั้นสามารถที่จะทำให้เรารอดพ้นได้ เป็นที่พึ่งของเราได้โดยปราศจากความจำเป็นใดๆที่จะต้องพึ่งพระเจ้าอีกต่อไป ปรากฏการณ์เหล่านี้สอนให้เขาได้ตระหนักว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มีอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่รู้ เทคโนโลยีจะก้าวหน้าอย่างไรแค่ไหนเนี่ยมนุษย์ยังทำไม่ได้อีกเยอะ ปรากฏการณ์ของประเทศญี่ปุ่นเห็นชัดเจน มีกำแพงกั้นน้ำ อันเนื่องมาจากสึนามิเป็นสิบสิบเมตร แต่ถึงเวลาจริงๆแล้ว ป้อมปราการเหล่านั้นก็ไร้ความหมายใดๆทั้งสิ้น ไม่สามารถที่จะป้องกันให้เขาได้รอดพ้นจากอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จึงเป็นคำเตือนให้มนุษย์ทั้งหลายได้ตระหนักว่า เหนือกว่าอำนาจที่มนุษย์มีอยู่นั้นยังมีอำนาจที่เหนือกว่าที่มนุษย์จะต้องศิโรราบและจงรักภักดีในพระองค์ มนุษย์ต้องหันมาใช้ชีวิตตามกรอบกติกาและ ข้อกำหนดที่พระองค์ทรงสั่งสอนเท่านั้น เขาจึงจะดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย เขาจึงจะดำเนินชีวิตอย่างร่มเย็นเป็นสุข และเขาจะดำรงชีวิตอยู่บนโลก ด้วยความพอดีพอดีด้วยทางสายกลาง ไม่ยึดเอาวัตถุ จนลืมความเป็นจริงของชีวิต และขณะเดียวกันไม่มุ่งไปแต่เรื่องของจิตวิญญาณจนกระทั่งไม่นำพาไม่รับรู้ต่อสภาพแวดล้อมปัญหาในสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองและครอบครัว จึงขอให้เราทั้งหลายนั้น ได้ใช้ปรากฏการณ์เหล่านี้ เป็นบทเรียนสำหรับที่จะครองตนให้อยู่ในกรอบอันดีงามต่อไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وهو اللي في الاسمان الآن.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็คงจะต้องได้พูดคุยกันต่อถึงเรื่องของ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดความรุนแรงต่อเนื่องมา ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งมาถึงภาวะอุทกภัยที่เกิดขึ้นในภาคใต้บ้านเรา ในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ในท่ามกลาง ปรากฏการณ์ อันรุนแรงต่างๆที่ผ่านมานี้ เราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุข ในภาวะที่ภัยพิบัติโลกกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างไรที่ไหน จะรุนแรงแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ ก็ยังไม่มีใครรู้ ถ้าหากว่าชีวิตของคนเรานั้นดำรงอยู่ด้วยความท้อแท้สิ้นหวัง ก็จะทำให้ ชีวิตของคนเรานั้น ไม่สามารถที่จะบรรลุสู่ความสำเร็จได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโอกาส ประทานองค์คาพยพต่างๆในร่างกายของเราให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และพลังอันสำคัญที่สุดที่พระผู้เป็นเจ้าให้แก่มนุษย์ก็คือเรื่องของสติสัมปชัญญะหรือปัญญา โดยปัญญาที่มีอยู่นี่แหละครับ มนุษย์สามารถสั่งสมอารยธรรม ตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงวันนี้ คนไปอยู่ในอวกาศได้ เราสามารถที่จะพูดจาสื่อสารกันได้ ภายในเวลา1 วินาที2 วินาทีรู้กันพูดกันได้แม้จะอยู่คนละซีกโลกก็ตาม นี่คือพลังของสติ แต่ถ้าคนเรานั้นอยู่กับความท้อแท้ความเศร้าโศก ก็จะทำให้ พลังอันสำคัญที่สุดที่เรามีนั้น ก็จะเสื่อมโทรมลงและก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นภาวะอะไรที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่จะต้องตระหนักอยู่ตลอดว่านั่นคือภาวะที่เกิดขึ้นโดยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นตามสภาวะการที่พระองค์ทรงกำหนด แล้วอะไรก็ตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความไม่ดีทั้งหลาย ถ้ากำหนดไว้อย่างไรแล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น อัลลอฮุมะลามาลิมาอะตัยตะ เมื่อหลังละหมาดท่านนบีได้สอน กับพวกเราทุกท่านให้กล่าว รำลึกถึงพระเจ้าว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้า ลามานิอาลิมาอะตัยตะ ไม่มีใครยับยั้งได้หรอก ในสิ่งที่พระองค์ประสงค์จะประทานให้ วะลามุอติลาติยามลิมามานะตะ แล้วเช่นเดียวกันไม่มีใครที่หยิบยื่นให้ได้ในสิ่งที่พระองค์ทัดทานสกัดกั้น วะลารอดาลิมากอไดตะ ไม่มีใครที่จะผลักไสภาวะที่พระองค์ทรงกำหนดได้ นี่คือหลักอุดมคติ นี่คือหลักความเชื่อ และก็เป็นคำกล่าวที่ท่านนบีนั้น ย้ำให้เราทุกคนนั้นได้กล่าวอยู่สม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งหลังละหมาด ภาวะต่างๆเหล่านี้ หากเรามีความตระหนัก มีความเข้าใจมีความเชื่อตามคำที่กล่าว ที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดได้สอนนั้น ก็จะทำให้คนเราอยู่อย่างไม่ทุกข์ร้อน ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดหวังจนท้อแท้ ในสิ่งที่ไม่ได้ เพราะเราก็ย้ำอยู่ตลอดว่า ไม่มี ใครจะให้ได้ในสิ่งที่พระองค์ทัดทานและในสิ่งที่พระองค์ประสงค์จะให้ไม่มีใครยับยั้ง คนก็จะไม่มีความทุกข์คนก็จะไม่มีความเดือดร้อน เราจะดำเนินชีวิตภายใต้กรอบแห่งความเชื่ออันใดที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ ก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น กุลลยุซีบานาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะฮุวะเมาลานะฟะลยตะวักกัลมุอ์มินูน กุลลยุซีบานามุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่า ลยุซีบานาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะไม่มีสิ่งใดที่ประสบกับเรานอกจากสิ่งที่พระองค์ได้บันทึกไว้แล้ว ได้กำหนดสภาวะไว้แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายต่อพระองค์ ชีวิตที่จะไม่เดือดร้อนไม่กังวลวิตกทุกข์ร้อน ก็ถือชีวิตที่รู้จักมอบหมายต่ออำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ แล้วก็เฝ้ารำลึกถึงขอพรขอดุอาจากพระองค์ ไม่ใช่อยู่เฉยๆมอบหมายพระองค์แล้วไม่ต้องทำอะไรแต่ต้องพยายามขอพรขอดุอาจากอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ผลักสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปจากชีวิตของเรา ขอให้พระองค์จงกำจัดบาละทั้งหลายนั้น ให้พ้นไปจากเราและลูกหลานครอบครัวของเรา นี่คือชีวิต ที่จะทำให้ดำเนินอยู่ได้บนความสุขท่ามกลางความ ปั่นป่วนหรือภาวะการ ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก คนที่จะดำรงอยู่ได้อย่างร่มเย็นก็คนที่มีใจศรัทธาจงรักภักดีมอบหมายในพระองค์และก็พยายามวิงวอนขอต่อพระองค์เท่านั้น จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายผู้ฟังทั้งหลายจงได้ตระหนักและจงได้ปฏิบัติตามกรอบที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้ แนะนำสั่งสอนเอาไว้เท่านั้น มันเป็นปัจจัยเพียงอันเดียวที่จะนำเราไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขในทุกสภาวะการ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام.